ลูกค้าแจ้งให้มาย้ายแอร์นะครับ เนื่องจากมีการทำฝ้าเพดานนะครับผมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทำการเช็คแล้วนะครับ ระยะห่างจากฝ้ามาถึงตัวแอร์เกิน สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องย้ายนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็มาย้ายเฉพาะคอยล์ร้อนที่อยู่ข้างนอกนะครับผม ลูกค้าต้องการขยับไปไว้อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขามีการต่อเติมบ้านนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์เพื่อที่จะเช็คแรงดันน้ำยานะครับ แรงดันน้ำยาเนี่ยจะอยู่ในระบบทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเอามาเก็บไว้ในคอมเพรสเซอร์นะครับผม ทีนี้นะครับท่อน้ำยานะครับ มันก็จะมีท่อส่งนะครับ ท่อส่งจะเป็นท่อเล็กนะครับ และท่อดูด ท่อดูดจะเป็นท่อใหญ่นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราทำการเปิดแอร์ได้สัก ห้า นาทีนะครับ เราจะต้องล็อกน้ำยาเพื่อที่จะไม่ให้มันส่งออกนะครับผม ก็ต้องคลายเอาไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อป้องกันคอมน็อกนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาหมุน ท่อด้านล่างด้วยนะครับ เมื่อหมุนท่อด้านล่างเสร็จเราก็ต้องคลายเอาไว้นะครับ ตอนนี้ทั้งท่อบนและท่อล่างไม่มีการล็อกนะครับผม ทีนี้เราจะ เริ่มเลยนะครับ อ่ะ ล็อกท่อบนปุ๊บ เมื่อล็อกท่อบนต้องล็อกให้ดีๆนะครับผม อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าล็อกไม่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดการ ทำงานหนักของคอมเพรสเซอร์นะครับผม อ่ะ ต่อไปเรามาดูนะครับ เมื่อเข็มตรง เมื่อเข็มลดลงมานะครับ เข็มเกจลดลงมาให้ถึงค่าศูนย์นะครับ เพื่อนๆก็ทำการล็อกท่อดูดทันทีนะครับ ล็อกท่อดูดเนี่ยขณะนี้คอมเพรสเซอร์มันยังทำงานอยู่นะครับ จำเป็นจะต้องปิด แอร์ด้วยรีโมทนะครับ ดังนั้นนะครับ ช่างเปิ้ลก็ต้องพึ่งพาพี่ๆที่เป็นช่างฝ้าเพดานนะครับ
อ่าหน้ารบกวนปิดรีโมทให้ด้วยครับ
ช่วยปิดแอร์ให้หน่อย
ครับผม
นับสาม เหมือนไอ้นั่นไหม
นี
เรียบ่ร้อยขอบคุณครับ
หลังจากเราปิดแอร์แล้วนะครับ ท่อส่งก็คือท่อเล็กนะครับ ท่อดูดคือท่อใหญ่นะครับ นี่นี่เราจะทำการย้ายไปไว้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ เมื่อปิดด้วยรีโมทแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์มันจะหยุดทำงาน แต่พัดลมคอยล์ร้อนก็ค่อยๆจะ warm แล้วก็ค่อยๆหยุดไปในที่สุดนะครับ ต่อไปแล้วก็ทำการถอดสายไฟนะครับ ถอดระบบไฟ ถอดระบบน้ำยานะครับ อ่า นี่นี่แล้วก็ล็อก เราต้องทำการปิดนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นหรือว่าความชื้นเข้าไปนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันน็อต flare หายนะครับ ผมส่วนมากจะทำการล็อกกับตัวแอร์เลย แล้วก็ตัดท่อนะครับ ตัดท่อเพื่อที่จะยกไปด้วยกันเนาะ ถ้าไม่งั้นเวลาไปติดตั้งที่อื่นน่ะจะต้องซื้อน็อต flare มาใส่นะครับผม โอเคครับ สำหรับการปั๊มดาวก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ